AtomicHabits เริ่มยังไงไม่ให้ล้มเลิกด้วยกฎ 2 นาที สวัสดีครับ กาแฟแก้วโปรดพร้อมแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่วงจิบกาแฟยามเช้าพัฒนาตัวเองครับ ในตอนที่แล้วตอนที่ 1 ของเรา เราได้เครื่องมือสุดทรงพลังอย่างกฎ 5 วินาทีไปแล้วใช่ไหมครับ มันคือเครื่องมือในการพุ่งตัวเอาชนะความลังเล และเริ่มทำในสิ่งที่เราผัดวันประกันพรุ่ง แต่คุณเคยเป็นไหมครับ วันที่ 1 มกราคม เราตั้งเป้าหมายปีใหม่ New Year Resolution ไว้อย่างดี ฉันจะไปยิมทุกวัน เราใช้กฎ 5 วินาทีพุ่งตัวไปยิมได้ วันแรกสำเร็จ วันที่ 2 ก็ยังไหว วันที่ 3 เริ่มรู้สึกไม่อยากไป พอวันที่ 4 วันนี้ฝนตก วันนี้งานยุ่ง แล้วสุดท้ายเราก็กลับไปเป็นคนเดิม ไฟในการเริ่มต้นมันมอดลง นี่คือปัญหาคลาสสิกเลยครับ ปัญหาไม่ใช่การเริ่มเสมอไป แต่คือการทำต่อเนื่อง consistency ต่างหาก วันนี้กาแฟแก้วที่ 2 ของเรา เราจะมาคุยกันครับว่าทำยังไงให้ทำต่อเนื่องได้สำเร็จ โดยใช้แนวคิดที่ดังที่สุดในโลกตอนนี้ AtomicHabits ครับทำไมเราถึงล้มเลิก ความเข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุดคือ เราคิดว่าเราต้องตั้งเป้าใหญ่ ๆ เราถึงจะสำเร็จ ฉันจะลดน้ำหนัก 10 กิโลใน 3 เดือน ฉันจะอ่านหนังสือให้ได้ 50 เล่มปีนี้ ลองนึกภาพนะครับ วันที่เราไฟแรงที่สุด เราอาจจะไปดูคลิปสร้างแรงบันดาลใจมาไฟลุกท่วมตัว เราประกาศว่าฉันจะวิ่งวันละ 10 กิโล วันแรกเราทำได้ครับ เพราะแรงฮึดเยอะ วันที่ 2 เริ่มเหนื่อย วันที่ 3 ฝนตก วันที่ 4 เพื่อนชวนไปกินหมูกระทะ แล้วเราก็ล้มเลิกครับ คุณเจมส์เคลียร์ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้บอกว่า แรงจูงใจ motivation มันเหมือนคลื่นครับ มันมาแล้วก็ไป มันไว้ใจไม่ได้เลย วันนี้มี พรุ่งนี้อาจจะไม่มี แต่สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ เพื่อความสำเร็จในระยะยาว มันไม่ใช่คลื่นครับ มันคือระบบครับ ที่มันเหมือนกระแสน้ำ มันอาจจะไหลเอื่อยๆ เบาๆ แต่มันไหลตลอดเวลา นี่แหละครับ คือหัวใจของ AtomicHabits Atomic มันมี 2 ความหมาย 1. แปลว่าเล็กมากๆ เหมือนอะตอม 2. แปลว่าพลังงานมหาศาล เหมือน Atomic Bomb หรือพลังงานปรมาณู เขาบอกว่าถ้าคุณเก่งขึ้นแค่ 1%ทุกวัน แค่ 1%เล็กๆ เองนะครับ สิ้นปีคุณจะเก่งขึ้น 37 เท่า นี่คือพลังของดอกเบี้ยทบต้น นี่คือพลังของระบบครับ ดังนั้นเราล้มเลิกเพราะเราพึ่งพาแรงจูงใจที่ไม่แน่นอน และพยายามทำมากเกินไป แทนที่จะสร้างระบบที่ทำน้อยมากๆ แต่นานพอครับ
How to เครื่องมือที่ 1 โอเค แล้วจะสร้างระบบยังไง คุณเจมส์เคลียร์ให้เครื่องมือที่ง่ายและทรงพลังที่สุดในโลกมาครับ นั่นคือกฎ 2 นาที The 2 Minute Rule กฎนี้บอกว่า เมื่อคุณเริ่มนิสัยใหม่ มันควรจะใช้เวลาทำไม่เกิน 2 นาที ใช่ครับ ไม่เกิน 2 นาที ทำไมต้อง 2 นาที มันจะไปได้ผลอะไร เพราะเป้าหมายของเราในตอนแรกไม่ใช่ผลลัพธ์ครับ เราไม่ได้จะผอมใน 2 นาที เป้าหมายของเราคือ mastering the art of showing up หรือแปลไทยง่าย ๆ ว่า การเป็นปรมาจารย์ด้านการโผล่หน้าไปทำ เราไม่ได้กำลังจะสร้างกล้าม เรากำลังสร้างนิสัยของการไปยิม เราไม่ได้จะอ่านหนังสือให้จบ เรากำลังสร้างนิสัยของการเปิดหนังสือ กฎ 2 นาที มันคือประตูบานแรก gateway ครับ พอเราผ่านประตูบานนี้ได้ ที่เหลือมันจะง่ายขึ้นเอง มาดูตัวอย่างชัดๆ ครับ เป้าหมาย ฉันจะไปวิ่ง 5 กิโล กฎ 2 นาที หดมันลงมา เหลือแค่ใส่รองเท้าวิ่งแล้วผูกเชือก ใช่ครับ แค่นั้นเลย เพราะอะไร เพราะพอคุณผูกเชือกเสร็จ คุณจะรู้สึกว่า เออ ไหน ๆ ก็ใส่รองเท้าแล้ว ออกไปเดินสัก 5 นาทีก็ยังดี แล้วมันจะกลายเป็น 10 นาทีเองครับ แต่ถ้าวันไหนขี้เกียจจริง ๆ ทำแค่ผูกเชือกแล้วถอด ก็ยังถือว่าคุณทำสำเร็จนะครับ เป้าหมาย ฉันจะอ่านหนังสือวันละ1ชั่วโมง กฎ 2 นาที เหลือแค่เปิดหนังสืออ่าน 1 หน้าไม่ถึง 2 นาทีด้วยซ้ำ เป้าหมาย ฉันจะวิดพื้น100ครั้ง กฎ 2 นาที เหลือแค่วิดพื้น 2 ครั้ง กฎนี้มันช่วยลดแรงเสียดทาน friction หรือลดพลังงานเริ่มต้น activation energy เหมือนที่เราคุยกันในตอนกฎ 5 วินาที จนมันง่ายซะจนคุณไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำครับ How to เครื่องมือที่ 2 โอเค เรามีนิสัย 2 นาทีแล้ว อ่านหนึ่งหน้าวิดพื้น 2 ครั้ง แต่เราจะจำได้ยังไงว่าต้องทำ เรามักจะลืมทำนิสัยใหม่ๆ ใช่ไหมครับ นี่คือเคล็ดลับที่ 2 ที่จะทำให้มันติดหนึบครับ เรียกว่า habit stacking หรือการต่อยอดนิสัย มันคือการเอานิสัยใหม่ที่เราอยากทำที่ยังไม่มั่นคง ไปเกี่ยวหรือแขวนไว้กับนิสัยเก่า ที่เราทำอยู่แล้วทุกวันโดยอัตโนมัติ เช่น แปรงฟัน ชงกาแฟ อาบน้ำ สูตรของมันคือ หลังจากที่ฉันทำนิสัยเก่า ฉันจะทำนิสัยใหม่ 2 นาที มาดูตัวอย่างครับ เป้าหมาย นั่งสมาธิ ใหม่ นิสัยเก่า แปรงฟันตอนเช้า Habit Stack หลังจากที่ฉันแปรงฟันเสร็จ เก่า ฉันจะนั่งสมาธิ 1 นาที ใหม่ เป้าหมายอ่านหนังสือ ใหม่ นิสัยเก่า ชงกาแฟตอนเช้า Habit Stack หลังจากที่ฉันชงกาแฟเสร็จ เก่า ฉันจะอ่านหนังสือหนึ่งหน้าใหม่ เป้าหมายออกกำลังกายใหม่ นิสัยเก่า กลับถึงบ้านเปลี่ยนชุดทำงาน Habit Stack หลังจากที่ฉันเปลี่ยนชุดทำงานเก่า ฉันจะใส่ชุดออกกำลังกายทันที ใหม่ เห็นภาพไหมครับ เราไม่ต้องสร้างแรงจูงใจใหม่เลยครับ เราแค่ขี่พลังของนิสัยเก่า ที่เราทำอัตโนมัติอยู่แล้ว ไปทำนิสัยใหม่ มันทำให้เป็นอัตโนมัติได้เร็วมาก โอเค กฎ 2 นาที Habit Stacking คุณอาจจะยังสงสัยอยู่ว่า วิดพื้น 2 ครั้ง อ่านหนึ่งหน้า มันจะไปเปลี่ยนชีวิตได้ยังไง มันน้อยจนไร้สาระ นี่คือหัวใจที่แท้จริงที่ผมอยากให้คุณได้จากกาแฟแก้วนี้ครับ คุณเจมส์เคลียร์บอกว่า เราไม่ได้กำลังสร้างผลลัพธ์ outcome ครับ เรากำลังสร้างตัวตน Identity ลองนึกภาพนี้นะครับ ทุกๆ ครั้งที่คุณทำนิสัยนั้นสำเร็จ ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหน มันคือการโหวต1คะแนนให้กับตัวตนใหม่ที่คุณอยากเป็น การโหวตหนึ่งครั้ง มันไม่ชนะการเลือกตั้งหรอกครับ แต่ถ้าคุณโหวตทุกวัน วันละ1คะแนน สิ้นปีคุณมี 365 คะแนน มันมากพอที่จะเปลี่ยนตัวตนของคุณได้เลย ทุกครั้งที่คุณวิดพื้นสองครั้ง แม้จะแค่สองครั้ง คุณอาจจะยังไม่ผอม แต่คุณได้โหวตให้ตัวเองว่า ฉันคือคนที่ไม่เคยพลาดการออกกำลังกาย ทุกครั้งที่คุณอ่านหนังสือหนึ่งหน้า คุณยังไม่ฉลาดขึ้นทันที แต่คุณได้โหวตว่า ฉันคือคนรักการอ่าน คนส่วนใหญ่เริ่มจากสิ่งที่อยากได้ outcome ไปสู่สิ่งที่ต้องทำ process มันเลยล้มเหลว วิธีที่ถูกคือ ต้องเริ่มจากตัวตน identity ที่อยากเป็น ไปสู่สิ่งที่ต้องทำ แล้วผลลัพธ์มันจะตามมาเองครับ สรุปคือ อย่าโฟกัสว่าอยากมี six pack ให้โฟกัสว่าอยากเป็นคนที่รักสุขภาพครับ สรุปนะครับ ความล้มเหลวเกิดจากพึ่งแรงจูงใจที่เหมือนคลื่นไม่แน่นอน ความสำเร็จเกิดจากระบบที่เหมือนกระแสน้ำไหลตลอดเวลา วันนี้เราได้ 2 เครื่องมือกับ 1 แนวคิดครับ 1. กฎ 2 นาทีทำให้มันง่ายจนไม่มีข้ออ้างที่จะไม่ทำ 2. Habit Stacking เกี่ยวมันไว้กับนิสัยเดิมที่คุณทำอยู่แล้ว 3. Identity ตัวตน โฟกัสว่าอยากเป็นใคร แล้วโหวตให้ตัวเองทุกวัน วันนี้กาแฟแก้วนี้ผมอยากท้าให้คุณลองออกแบบระบบของคุณครับ 1. คุณอยากเป็นคนแบบไหน เช่น คนรักสุขภาพ คนรักการอ่าน คนที่จิตใจสงบ 2. ลองสร้าง Habit Stack 2 นาทีของคุณดูครับ ตัวอย่างเช่น หลังจากแปรงฟัน เก่า ฉันจะวิดพื้นสองครั้ง ใหม่ เพื่อเป็นคนที่มีสุขภาพดี แล้ว Habit Stack 2 นาทีของคุณคืออะไร ลองคอมเมนต์มาแชร์กันหน่อยครับ ผมอยากอ่านไอเดียของทุกคนเลย และนี่ก็คือเรื่องราวจากจิบกาแฟพัฒนาตัวเองในวันนี้ครับ ขอบคุณที่มาจิบกาแฟแห่งการเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ถ้าชอบแนวคิดนี้อย่าลืมไลค์และแชร์ ไปให้เพื่อนๆที่กำลังพยายามสร้างนิสัยใหม่ๆอยู่ และอย่าลืม subscribe ช่องเรื่องเล่า Wealth ไว้นะครับ ในตอนหน้าเราจะมาคุยกันถึงแว่นตาที่เราใช้มองโลกครับ ว่าทำไมคนสองคนเจอปัญหาเดียวกัน แต่คนหนึ่งไปต่อ ส่วนอีกคนยอมแพ้ ในตอน Growth Mindset versus Fixed Mindset ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ